ช่วยกันปรบมือหน่อย เราคน เอาโหหน่อย ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับที่ได้ส่งเสียงออกมา ครับขออนุญาตนะครับขออนุญาต ตามเลยนะครับ ท่านจะมาจากส่วนไหนก็แล้วแต่นะครับพี่น้องครับเราถือว่าเราคนไทย นะ เราเป็นพี่น้องกัน เดี๋ยวมาถึงนี่แล้วปิดเครื่องเสียง เลี้ยวขวานะ
เพราะเราต้องใช้พื้นที่ตรงนี้นะครับ เพราะเราต้องขอ
พี่น้องสัญจรไปมาทางรถเมล์กันเยอะ ขอบคุณครับ
นะฮะขอบพระคุณมากจริงๆแล้วพี่น้องที่อยู่ทางด้านหน้านะฮะย้ำกันอีกครั้งขอความร่วมมือเรื่องรถด้วย นะครับเรื่องรถด้วยขอความกรุณาอย่าจอด นะครับ
ภักดีธนาคุณ พร้อมด้วยนายสุพจน์ไข่มุก และนายจรูญอินทจารย์ บุคคลทั้งสามนี้ แม้แต่การวินิจฉัย เรื่องของอดีตนายกสมัครสุนทรเวช ก็ผิดพลาด ครั้งล่าสุด
เกือบสองปี เราภาคภูมิใจเหลือเกินครับกับบทบาทของคณะท่านนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นสุภาพสตรีที่ชื่อนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ท่านได้ทำหน้าที่อย่างเข้มแข็งและแข็งแรงในฝ่ายของการบริหาร
แล้วท่านจะมีความชอบธรรม ของประชาชนอีกครั้งหนึ่ง